สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะมอบความรู้เรื่องยา และนานาสาระเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของเภสัชกร ให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน กับรายการ iPharmacist ค่ะ และดิฉัน นิสิตเภสัชศาสตร์นันทภาสุวรรณประภา นิสิตชั้นปีที่ สี่ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่รายการของเราได้ลองทำการสำรวจว่ามีประชาชนที่รู้จักกับเภสัชกรมากน้อยเพียงใดแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเภสัชกร ในบทบาทหน้าที่ที่พวกเราทุกคนคงจะรู้กันดีบ้างแล้วนะคะ ได้แก่เภสัชกรโรงพยาบาล และเภสัชกรร้านยา แต่หน้าที่ของเภสัชกรร้านยา และเภสัชกรโรงพยาบาลที่เรารู้จักกันนั้น จะเป็นอย่างที่เราคิดหรือไม่ ลองไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เภสัชกรนั้นมีบทบาทหน้าที่หลายอย่างด้วยกันครับ แต่ในครั้งนี้ทางรายการจะขอเริ่มต้นจากบทบาทที่ใกล้ชิดพวกเรามากที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งได้แก่เภสัชกรโรงพยาบาล และเภสัชกรร้านยาครับ เภสัชกรโรงพยาบาล เป็นเภสัชกรที่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะในด้านการตรวจสอบ ส่งมอบ การให้คำแนะนำดูแลการใช้ยา และติดตามอาการอันไม่พึงประสงค์จากการใช้ยา ให้กับผู้รับบริการภายในโรงพยาบาล เพื่อความเหมาะสมต่อภาวะโรค ความเจ็บป่วยของผู้รับบริการ เพื่อก่อให้เกิดการใช้ยาอย่างมีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูงสุด นอกเหนือจากบทบาทดังกล่าวแล้ว เภสัชกรยังมีหน้าที่ดูแลการใช้ยาของผู้ป่วยที่ต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือผู้ป่วยที่ใช้ยาที่มีช่วงในการรักษาแคบ ที่ต้องมีการติดตามผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ การให้คำแนะนำและดูแลการใช้ยาลักษณะพิเศษอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาพ่นหรือยาฉีดอินซูลิน เพื่อให้ผู้ป่วยใช้ยาด้วยวิธีที่ถูกต้องปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งเภสัชกรยังมีบทบาทในการคัดเลือก การจัดซื้อ การเก็บและดูแลรักษาเวชภัณฑ์ยา รวมถึงการรวบรวม การให้ข้อมูลทางวิชาการ และข่าวสารด้านยาแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไป เภสัชกรร้านยาเป็นเภสัชกรที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด เภสัชกรร้านยาจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องยา สุขภาพ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อีกทั้งเภสัชกรร้านยายังสามารถจัดยา ส่งมอบยา เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นของผู้รับบริการ ดังนั้นหากเจ็บป่วยเล็กน้อย หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือต้องการความรู้ คำแนะนำด้านสุขภาพอื่นๆ ท่านผู้ชมสามารถแวะร้านขายยาเพื่อขอคำปรึกษาจากเภสัชกรได้ โดยท่านผู้ชมนั้นสามารถพบเภสัชกรได้ที่ร้านขายยาแผนปัจจุบัน หรือร้านยาคุณภาพทุกแห่งครับ
หลังจากท่านผู้ชมได้รับชมบทบาทของเภสัชกรในร้านยา และเภสัชกรในโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเภสัชกรในร้านยา และเภสัชกรในโรงพยาบาล ไม่ได้มีเพียงหน้าที่การจ่ายยาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งดิฉันและทางรายการ iPharmacist หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆ และรู้จักกับเภสัชกรกันมากขึ้นนะคะ และในครั้งหน้านะคะ ทางรายการ iPharmacist จะมาพร้อมกับละครสั้น ที่จะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รู้จักกับบทบาทหน้าที่ของเภสัชกร ที่มีความใกล้ชิดต่อสุขภาพ และการใช้ยาของพวกเรามากขึ้นนะคะ จะน่าสนใจมากน้อยเพียงใด อย่าลืมติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ iPharmacist ในวันนี้ หากท่านผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาหรือคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ สามารถปรึกษาพวกเราได้นะคะ โดยท่านผู้ชมนะคะสามารถติชมรายการหรือสอบถามปัญหาผ่านทางแฟนเพจรายการ iPharmacist ได้ค่ะ หรือติดต่อมาได้ที่สถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ ห้า ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หรือตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ใช้ยาทุกครั้งมั่นใจ ให้เภสัชกรดูแลคุณ มีปัญหาการใช้ยา อย่าลืมปรึกษาเภสัชกรนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอด สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการ iPharmacist ต้องขอลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับสาระดีๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ